เรียนท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่ประถมศึกษาประจวบคีรีขันธ์เขตสอง กลุ่มโรงเรียนดอนยีหนู ได้จัดให้มีกิจกรรมค่ายวิชาการขึ้น เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนในระดับชั้นป หก ในระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งประกอบด้วยนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ในโรงเรียนต่างๆในกลุ่มดอนยีหนูทั้งหมด เจ็ด โรงเรียนดังนี้ หนึ่ง โรงเรียนวัดทุ่งน้อย สอง โรงเรียนบ้านเขาแดง สาม โรงเรียนวัดดอนยีหนู สี่ โรงเรียนบ้านดอนบ่อกุม ห้า โรงเรียนบ้านดอนมะขาม หก โรงเรียนบ้านหนองเตาปูน และ เจ็ด โรงเรียนบ้านหนองบัว สาระวิชาที่เข้าค่ายวิชาการกันในครั้งนี้ก็ประกอบด้วย ห้า สาระวิชาหลัก ได้แก่ ภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ สังคมศึกษา และภาษาอังกฤษ โดยมีคณะวิทยากรจากโรงเรียนต่างๆ ในกลุ่มดอนยีหนูจำนวน ยี่สิบแปด คน ผลัดเปลี่ยนกันมาให้ความรู้แก่นักเรียน และมีโรงเรียนวัดทุ่งน้อย เป็นสถานที่ในการเข้าค่ายวิชาการ ทั้งนี้และทั้งนั้น กลุ่มโรงเรียนดอนยีหนูได้รับงบประมาณสนับสนุนจากสำนักงานเขตพื้นที่การประถมศึกษา ประจวบคีรีขันธ์เขตสอง จำนวนเงิน สามหมื่น บาท และสมทบจากโรงเรียนในกลุ่มอีกทุกโรงเรียน ซึ่งในการดำเนินการดังกล่าว ก็เป็นการดำเนินการค่ายวิชาการเป็นครั้งที่สอง ในครั้งแรก เราดำเนินการอยู่ค่ายวิชาการกันที่โรงเรียนบ้านดอนมะขาม เมื่อปีที่แล้ว ก็ประสบปัญหาเป็นบางอย่าง เราก็ได้ได้แก้ไขนะครับ ซึ่งจากปีที่แล้วเราใช้งบประมาณของแต่ละโรงเรียนในการดำเนินการค่ายวิชาการโดยหารเฉลี่ยกัน ซึ่งจากการสอบโอเน็ตในระดับชั้นป หก ที่ผ่านมา ก็ ผลในภาพรวมของกลุ่ม เรามีผลการพัฒนาทั้ง แปด สาระเพิ่มขึ้น สิบหกจุดสี่ห้า อันนี้ก็เป็นผลพวงส่วนหนึ่งจากที่เราได้อยู่ค่ายติวเข้มให้กับนักเรียนชั้นป หก ทุกคนในกลุ่มตาลีหู ในโอกาสนี้ให้ขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการประถมศึกษา ประจวบคีรีขันธ์เขตสอง ได้ให้ข้อคิดและเปิดค่ายวิชาการโอเน็ตในโอกาสต่อไปขอบคุณครับ
เจ้าอาวาสวัดทุ่งน้อย ท่าน ประธานกลุ่ม
ท่านผู้บริหาร
ท่านคณะกรรมการสถานศึกษา ตลอดถึงนักเรียนที่รักยิ่งทุกคนครับ วันนี้ยินดีมากเลย เห็นนักเรียนมีความตั้งอกตั้งใจ หลายคน ดูเหมือนจะตื่นเต้นไหมครับ วันนี้เรา ถือว่าเป็นวันแรกนะ เป็นวันแรก เราทราบว่าหลายกลุ่มโรงเรียน ก็อยู่ในช่วงจัดกิจกรรมลักษณะอย่างนี้เช่นเดียวกัน หลายกลุ่มโรงเรียนก็ทำไปบ้างแล้ว ทราบจากท่านประธานกลุ่มว่าปีที่แล้วของกุยบุรี ผลการสอบโอเน็ต ของ ในแถบอำเภอกุยบุรีกับสามร้อยยอดนี่จะอยู่ลำดับสูงสูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับชาติ ปีนี้ก็เลยทำยังไงจะต่อยอดครับ น่าจะคงรักษาระดับความดีตรงนี้เอาไว้ หรือ น่าจะทำให้ดีกว่าเดิม น่าจะทำให้ดีกว่าเดิม ทีนี้ในส่วนของนักเรียนเอง ในส่วนนักเรียนเอง เราสอบทราบแล้วใช่ไหมครับ ว่าเราสอบวันที่เท่าไหร่ สองกุมภาพันธ์ สองกุมภาพันธ์ ช่วงนี้เราต้อง ถือว่าเป็นโอกาสดีที่คุณครู ทั้งท่าน ผู้อำนวยการโรงเรียนในกลุ่มโรงเรียนทั้งหมดคุณครูที่มาช่วยกัน ถือว่าเป็นโอกาสดีที่จะได้ เรียนรู้กับครูจากโรงเรียนอื่นบ้าง เรียนรู้เทคนิคต่างๆ เรียนรู้สิ่งต่างๆที่คุณครู ให้ฝึกให้ปฏิบัตินะครับ ถือว่าเราเป็น เป็น ส่วนที่มี มีโชค ส่วนที่มี โอกาส มีโอกาสแล้ว เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนตั้งใจ ขอให้ทุกคนตั้งใจ ทราบว่าทั้งห้าวันห้ากลุ่มสาระ ก็คิดว่าปีนี้ผลการสอบโอเน็ตของ ในกลุ่มนี้น่าจะดีกว่าเดิม แล้วก็น่าจะช่วยกันขับเคลื่อนทั้งหมดยกระดับของประจวบคีรีขันธ์เขตสองให้สูงกว่าเดิม ปีที่แล้ว ปีที่แล้วเมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ยระดับชาติเรายังไม่สูงกว่าระดับชาตินะครับ ถ้าทั้งทั้งสี่อำเภอ ก็ขอนำเรียนท่านคณะกรรมการท่านเจ้าอาวาส ถ้า ไม่มีของกุยบุรีกับสามร้อยยอดมาช่วย เพราะว่ากุยบุรีสามร้อยยอดนี่สูงกว่าเฉพาะ อำเภอกุยบุรีกับอำเภอสามร้อยยอดนี่สูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับชาติ แต่พอคิดทั้งเขตคิดทั้งเขตแล้วยังไม่สูงกว่า ยังไม่สูงกว่า แล้วปีที่แล้วก็มีหลายโรงเรียนได้รับเกียรติบัตรที่ทำได้อันดับสูง ทีนี้ในส่วนของผลประโยชน์ที่นักเรียนจะได้รับต่อไปนักเรียนต่อมหนึ่ง ก็จะเอาสัดส่วน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากผลการสอบโอเน็ตนี่แหละ ผลการสอบโอเน็ตเอาไปเป็นสัดส่วน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในการสมัครเรียนต่อ นะครับ เพราะฉะนั้นขอให้พวกเรามีความตั้งใจเต็มที่ตลอดระยะเวลาตอนที่อยู่ค่ายตรงนี้ขอให้มีความตั้งใจ ขณะเดียวกันวันสอบก็ขอให้มีความตั้งใจเต็มที่ ทุกคนพร้อมไหมครับ พร้อม ทีนี้ขอนำเรียนกับท่านคณะกรรมการ ตรงนี้เพิ่มเติมอีกนิดหนึ่ง ใน ในการ ดำเนินการทดสอบนักเรียนตรงนี้ ทางสพท.ปีนี้นะครับสพท.จะสอบป สาม ด้วยป สาม เพื่อสอบวัดความรู้ความสามารถทางด้านคณิตศาสตร์ อ่านออกเขียนได้แล้วก็ ความรู้ความสามารถทางวิทยาศาสตร์ เพื่อต้องการเตรียมเด็ก เตรียมเด็กที่จะไปสอบ ที่ระดับนานาชาติที่เขาเรียกว่าพิซซ่า เพราะผลการสอบแต่ละครั้ง แต่ละครั้งเราอยู่ลำดับหลังๆ เพราะมีการเปรียบเทียบกับประเทศอื่นๆ ถ้าในอาเซียนด้วยกัน กลุ่มอาเซียนด้วยกัน ตอนนี้ประเทศที่มาแรงมากคือเวียดนาม เวียดนาม ทำท่าจะแซงหน้าไทยไปหลายเรื่องแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้น เราต้องแพ้ไม่ได้ เราต้องแพ้ไม่ได้ มาเลเซีย สิงคโปร์ มาเลเซียเมื่อก่อนเจริญควบคู่กับไทย ตอนนี้รุดหน้าไปไกลมาก ไกลกว่าไทยประมาณสิบปี เขาเจริญก้าวหน้ากว่าไทยประมาณสิบปี สิงคโปร์นี่ไม่ต้องพูดถึง เวียดนามตามมาทันแล้ว ถ้าเป็นนักกีฬาที่วิ่งแข่งร้อยเมตรตอนนี้ ไม่ใช่หายใจรดต้นคอแล้ว เวียดนามวิ่งแข่งแซงหน้า แซงหน้าไปแล้ว แล้วหันมายักคิ้วทีหนึ่งแล้ว ข้าจะเข้าเส้นชัยแล้วนะ นะครับ นี่คือ นี่คือสถานการณ์การศึกษาในปัจจุบันในกลุ่มอาเซียน และวันที่หนึ่งมกราคมห้าแปด เราเข้าอาเซียน ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเต็มตัว เพราะฉะนั้นทุกคนต้องมีศักยภาพในการแข่งขันต่อไปนี้ป หก นี่ต้องสื่อสารภาษาอังกฤษได้แล้ว นะครับ ต้องสื่อสารภาษาอังกฤษแล้วต่อไปมีการเคลื่อนย้ายแรงงานเคลื่อนย้ายอาชีพต่างๆประเทศ กัมพูชามาทำงานในไทยก็ได้ถ้าเก่งกว่าคนไทยต่อไปก็รับคนที่เก่งกว่า เพราะฉะนั้นวันนี้ห้าวันตรงนี้ ห้าวันตรงนี้ ขอให้นักเรียนจงมีความตั้งใจ ผมก็คาดหวังว่าคุณครูอาจารย์ คงทำหน้าที่อย่างดีที่สุดก็มีความมุ่งหวังที่จะให้พวกเราได้ โดยเฉพาะ วันที่สอบโอเน็ตวันที่สองและวันที่สาม ปีนี้คาดหวังว่า คาดหวังว่า ของกลุ่มโรงเรียนนี้น่าจะอยู่อันดับหนึ่งนะ จริงไหม อันดับหนึ่งหรือไม่อันดับหนึ่งอยู่ที่นักเรียนทุกคน นะครับก็ขอให้ทุกคน จงมีความตั้งใจอย่างเต็มที่นะครับขอบคุณ อย่างสูงยิ่งขอขอบพระคุณอย่างสูงยิ่งท่านพระครูสุตธรรมพิทักษ์เจ้าวาดวัดทุ่งน้อยท่านคณะกรรมการสรรษา ท่านผู้บริหาร ท่าน ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านเพื่อนครูอาจารย์โดยเฉพาะเพื่อนครูอาจารย์ทุกท่านที่เป็น วิทยากรที่ให้ความรู้ในวันนี้นะครับ ขอให้การดำเนินการครั้งนี้สำเร็จด้วยดี ขอให้นักเรียนทุกคนมีความตั้งใจ ที่จะปฏิบัติและก็ รู้จักคิดรู้จัก ใช้ ความรู้ที่มีอยู่เดิมให้เป็นประโยชน์นะครับ ขอให้การดำเนินการครั้งนี้สำเร็จวัตถุประสงค์ทุกประการ ผมขอเปิด กิจกรรมค่ายวิชาการกลุ่มโรงเรียนดอนยายหมูณ บัดนี้สวัสดีครับ